อาจารย์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปายเรื่องชาวยิวกับชาวแม่ฮ่องสอนที่ปายด้วย มองในมุมหมู่ตำรวจนะอาจารย์ จุดไหนที่น่ากังวลใจในมุมตำรวจอาจารย์
คือผมคิดว่าในมุมผู้ปฏิบัติงานเองระดับพื้นที่นะครับเราอาจจะต้องมี นโยบายแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน
อืม
ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้สำหรับชาวต่างชาติ
อืม
โดยเฉพาะถ้าทำแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบเรื่องของความมั่นคง
ครับ
ความเชื่อมั่นของประชาชนในพื้นที่ด้วย
ครับ
หรือนักท่องเที่ยวชาติอื่นที่อาจจะเป็นคู่ขัดแย้งกัน
อืมอืม อืม
ตรงนี้ผมว่าต้องชัดเจนเพราะฉะนั้นหมายความว่าการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่
ครับ
การกำหนดแนวทางปฏิบัติชัดเจนเนี่ยมีความสำคัญ
ครับ
นะครับ
ไม่ถ้าอาจารย์มองในหมวกนะคือถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดการร้องจากประชาชนเนี่ย
ครับ
ตำรวจก็จะนิ่งๆซึ่งผมเข้าใจอาจารย์มองว่าตำรวจอาจจะไม่กล้าตัดสินใจในการทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไหม
ก็มีทั้งสองส่วนนะครับหนึ่งคือตำรวจเองอาจจะไม่เข้าใจในมิติของประชาชนที่กำลังเดือดร้อนอยู่
อืม
ต้องไปดูก่อนว่าประชาชนเคยแจ้งมาหรือยังแจ้งไปกี่ครั้ง
อืมอืม
ถ้าแจ้งไปแล้วแจ้งมาหลายครั้งแล้วไม่ทำอะไรอันนี้ผมว่าต้องมาดูแล้ว ว่าต้องโดนตำหนิแล้วล่ะครับว่าทำไมไม่ทำอะไร
อืม อืม
หรือสอง เคยบอกไปแล้วแต่ตำรวจมองว่าไม่ใช่เป็นปัญหาสำคัญหรือมองว่าเขาก็เป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจ
ครับ
ว่าเรื่องของการท่องเที่ยวกับเรื่องความมั่นคง ต้องควบคู่กันไป
อืม
ไม่ใช่ในเรื่องนักท่องเที่ยวต้องมาอย่างเดียวแต่ขณะเดียวกันอาจจะมา
ครับ
รบกวนหรือละเมิดสิทธิของคนไทยหรือนักท่องเที่ยวท่านอื่น
อ่า
เราอาจจะกระทบเรื่องความมั่นคงด้วยนะครับ
อ่าจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือกับคือทหารด้วยไหมอาจารย์ฝ่ายความมั่นคงหลายหลายจุดไหมอาจารย์
อ๋อแน่นอนครับ คืออาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่ต้องทำงานแบบบูรณาการอยู่แล้วครับฉะนั้นต้องทำงานทั้งร่วมกับทหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม ครับ
มหาดไทยหน่วยงานความมั่นคงประชาชนในพื้นที่
อืม
โดยปกติเนี่ยผมว่ามีการประชุมตัดสินใจร่วมกันก็จะเป็นเกราะให้ตำรวจด้วย
ครับเพราะเดี๋ยวเดียว เอาใจเขาใจใจเราจะไม่กล้าเป็นไปได้ถูกไหมอาจารย์โอเคอาจารย์ขอบคุณครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
โอเคครับ